เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องสายด่วนจากไต้หวัน สายด่วนจากไต้หวัน เพื่อนให้แต่ตัวเลขมาพี่น้อง มาย่อมให้สัมผัสเลย เอาแต่เสียงกับอะไร เพิ่นว่าเลข วิ่งเพิ่นนี่เดินดีบ่เคยหลุดพี่น้องเพิ่นว่า ปีที่ผ่านมาก็หลุดแค่2งวด เดินดีว่าซั่นแต่เลขจับคู่เพิ่นก็บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อเลขจับคู่ก็บ่ได้หลวงได้หลาย ก็มาเบิ่งไปนำกัน17 17 มค 67
ไปแข่งกันแล้ว
โอ้ยอ่อนซ่อน ปากกา
แมน069
เลขติดเลขวิน
069เด่นแต่6กับ9เท่านั้น เอาสามตัวเดียวไปใส่ อาญะ
เลขวิ่ง บนล่างได้อพี่น้องบนล่าง บนล่าง บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่ง 2บนล่างวิ่ง2กับ3 2กับ3นี่สิบ่มีตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ2กับ3เพิ่นบ่เน้นให้
โอเคแน่นให้เขาโลดสามตัวเดียว
2กับ3
สามตัวเดียว
เอ้าแม่นอยู่บ่พ่อสาก
สองตัดแล้วสองน่ะ
คือไปจะไปตัดสองเพิ่นจังไดของเพิ่นก็แม่นคือกัน
แม่นกระซังมันมีสามสองกับสามแหม่
ฟังพ่อศัก
สองกับสามก็เรียกเอาสามแหม่บนบ่อน
ของเพิ่นเป็นบนล่าง2กับ
โอ้ย
3พ่อศัก ยังสิมาเน้นจังไดเพิ่นบ่เน้นให้สิมาเน้นเดาๆจังใด
นั่นแล้วยังสามตัวเดียวนั่น โอ้ยบ่ได้เดาเด้อ
บ่ของ สิมาเน้นให้เพิ่นจังใดเพิ่นบ่เน้นให้มา
บ่เน้นกระซังที่เจ้าเอาบอกมาแล้วก็เหลือสามตัวเดียวหั่น
บนล่างวิ่ง2กับ3
สองบ่มีซ้ำอยู่ล่าง
อัน
คอยซี่บอก
บาทนี้เลขอันบาทนี้เลขประกบเพิ่นให้
ว่ามา
4 4กับ5
สี่กับห้า
4กับ5
มันก็ห้า
นี่คือเลขติดเลขประกบเพิ่นนี่4กับ5มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
บอกเป็นบนเป็นบน
อันใดเป็นบน
นั่นแหละบอกมาอยู่นี่
เป็นบนกะยาเป็นล่างกะยากะ ขอแต่ว่ามันมาพอสัก เอามานอกสถานที่มาวัดปู40พี่น้อง มีเสียงพ่อศักรบกวน เพิ่นอดบ่ไหวเพิ่นมัก3
แม่น
เพิ่นอดใจบ่ไหวเพิ่นมัก3แห้ง ตรงกันกับเซียนไต้หวันเซียนไต้หวัน2กับ3
สองกับสามคือกันแต่ว่าตัดละสอง
ขั้นจับคู่ก็2 2 4
มาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่
2 5โอ้เขียนตัวใหญ่จนล้น2 4 2 5 3 4 แล้วก็35
ตัวนี้รุดติ
นี่ได้พี่น้อง จับคู่มากก็ได้4คู่4หาง
บ่หลุดของก็
24 25 34 35กะบ่ได้หลายคู่ได้พี่น้องเลย บนล่าง บนล่างเพิ่นให้วิ่ง2กับ3ส่วนเลขประกบนี่ก็คือ4กับ5ก็จับคู่ออกมาก็คือได้4คู่4หาง4 2เอ้ย2 4 2 5 3 4 3 5ก็จะลืมกลับตัวด้วยพี่น้องของเพิ่นบ่ได้เลขของเพิ่นบ่ได้ปักหลักเฮาก็ต้องกลับตัวนำพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ตรงเลขในใจ ตัวใดก็ไปหาจับสลากกินแบ่งกัน
10จังว่าอยากเห็น10
สายด่วนจากไต้หวัน พี่น้อง พิจารณาเบิ่ง
มันบ่แม่นนั่นตัว135ตัวนี้แม่นบ่
วันที่17 มกราคม 2567แต่ว่า พอสักสอดมาเนาะพี่น้องเนาะก็คือ พอสักเด่น3
มันสิจะเข้าบ่ล่ะ
พอ3มัก3โอ้ยพอ3มัก3พอสักมัก3งวดนี้ขั้น3บ่มีเด้พอสัก
สามบ่มีก็แปลว่าสามไม่มา มันเด่นแล้วสามน่ะ
ขั้น3บ่มาแสดงว่า3บ่มี
แม่น
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเว้าง่ายอย่าง
<laughs> เนาะ แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
ไม่มาก็
ก็ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขๆทุกคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม